พ่อโกหก
โน้ต
วันนั้นพ่อไม่ได้พูดแบบนี้ ผมอยู่กับแม่ด้วย ผมได้ยินพ่อบอกให้แม่หนีไปมีคนดักทำร้ายแม่ พ่อรู้เพราะพ่อเป็นคนจ้างพวกเขามาฆ่าเรา
โน้ตโน้ตไม่ได้ลูกโน้ตนั่งก่อนในศาลพูดแบบนี้ไม่ได้โน้ต
พูดอะไรโน้ต อย่าใส่ร้ายพ่อสิ แม่บัว เธอสอนให้ลูกพูดใช่ไหมเนี่ย
โน้ตพูดความจริงย่าจะด่าแม่ พ่อต่างหากที่ทำผิดพ่อโกหกพ่อไม่พูดความจริงพ่อโกหกพ่อไม่พูดความจริงอะพ่อโกหกพ่อไม่พูดความจริงพ่อโกหกพ่อไม่พูด
ขอให้ผู้ที่ไม่ได้สังเกตการณ์ในห้องพิจารณาคดีอยู่ในความสงบ และจำเลยได้เบิกความจนเสร็จสิ้นก่อน
พ่อไม่พูดความจริงพ่อโกหก
ออกมาก่อนนะ
พ่อไม่พูดความจริง
โน้ตโน้ตโน้ต
ไหนพ่อบอกว่าคนโกหกเป็นคนไม่ดีไงแล้วพ่อโกหกทำไม ต่อไปนี้โน้ตจะไม่เชื่ออะไรพ่อแล้วพ่อเป็นคนไม่ดีโน้ตไม่อยากเห็นหน้าพ่อโน้ตไม่อยากได้พ่อแบบนี้โน้ตเกลียดพ่อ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 พ่อโกหกพ่อเป็นคนไม่ดีโน้ตไม่อยากเห็นหน้าพ่อโน้ตเกลียดพ่อโน้ตเกลียดพ่อ
ผมทำเองผมเป็นคนทำเองผมทำเองครับผมทำเองครับท่าน ผมทำ
แม่พูดอะไรออกไป ลูกฉันพูดผิดค่ะ
พอแล้วแม่ ผมไม่อยากโกหกลูกอีกแล้ว พ่อขอโทษนะลูก ท่านครับ เรื่องทั้งหมด ผมเป็นคนทำเองครับ ผมโกหกทุกอย่าง โนดลูก พ่อขอโทษนะลูก ที่พ่อทำไปทุกอย่างพ่อสาบานว่า ว่าพ่อต้องการให้โนดกับแม่มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่พ่อก็ทำมันพลาดเอง พ่อผิดเองลูก พ่อขอโทษนะครับ
ท่านครับ ขอปรึกษาครับ
บัว นดลูก นดสูงขึ้นแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
สูงเกือบจะเท่าแม่แล้วเนี่ย นดครับ นด พ่อต้องขอโทษนดจริงๆนะลูก ที่พ่อไม่ได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ให้กับลูกอีกต่อไปแล้ว นดอาจจะเกลียดพ่อนะพ่อรู้ แต่ไม่เป็นไรเลยนะลูกรู้ไหม พ่อไม่เคยโกรธนดเลย พ่อต่างหากที่ ที่ทำให้ทุกอย่างมันผิดพลาดไปหมด แล้วพ่อก็ พ่อกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว แต่พ่อก็ยังรักนดเสมอนะครับ พ่อรักลูก พ่อรักลูกตั้งแต่ครั้งแรกที่พ่อได้เห็นหน้าลูก แล้วพ่อก็จะรักเราตลอดไป พ่อรักลูกนะครับ
ครับ โนตก็รักพ่อเหมือนกันครับ พ่อครับ
ครับ
โนตขึ้นป หก แล้วนะครับ เพื่อนเสนอให้โนตเป็นหัวหน้าห้อง และโนตก็ได้ลงแข่งว่ายน้ำด้วยครับ แม่อนุญาตโนตแล้วครับ
จริงเหรอลูก
ครับ
พ่อดีใจมากนะลูกที่โนตแข็งแรงขึ้นแล้ว พ่ออวยพรนะลูก แข่งให้ชนะ นะครับ
ครับ แล้วโนตจะเอาเหรียญที่หนึ่งมาอวดพ่อนะครับ พ่ออยู่ในนี้พ่อดูแลตัวเองดีๆนะครับ อีกไม่กี่ปีพ่อก็จะได้ออกไปแล้วครับ แล้วก็จะได้ว่ายน้ำแข่งกับโน้ตด้วย
พ่อรักลูกนะ
ครับ โน้ตก็รักพ่อเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณมากนะลูกที่มาหาพ่อ
ออกไปรอแม่ข้างนอกก่อนนะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายลูก ขอบคุณมากนะบัว คนที่พาลูกมาหาผม ขอบคุณจริงๆที่ ที่คุณเลี้ยงลูกได้ดีขนาดนี้
เรามาถึงจุดนี้ได้ไงนะแม่เนาะ
ผมขอโทษ ผมไม่รู้ว่าผมเคยพูดกับคุณหรือยังเนี่ย แต่ผมขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ ขอโทษ ตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ด้วยกัน ที่ผมละเลยคุณ ที่ผมนอกใจคุณ ทำร้ายความรู้สึกของคุณ แล้วผมก็ขอโทษ ที่แม้แต่จะคิดว่าจะทำร้ายคุณ
บัวก็ขอโทษเหมือนกัน บัวขอโทษ ที่บัวไม่ได้พูดกับคุณตรงๆว่าบัวคิดหรือว่ารู้สึกอะไร จนทุกอย่างมันสายเกินไป
ขอบคุณมากนะบัว ขอบคุณที่เคยร่วมชีวิตด้วยกัน ถ้าตอนนั้นที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย ถ้าเรามีโอกาสได้พูดคำว่าขอโทษ ได้พูดคำว่าขอบคุณ เราอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้
แต่สิบห้าปีที่เราอยู่ด้วยกันมา มันก็ไม่ได้มีแต่เรื่องแย่ๆนะแม่ ตอนนี้ คุณก็ยังอยู่ในชีวิตของนนท์ ในฐานะพ่อ แต่คุณก็ยังอยู่ในชีวิตของบัว ในฐานะเพื่อนคนหนึ่ง
ถ้ามันคือรักทำไมต้องพยายาม
ละครสงครามสมรสดูทีวีช่องวันสามสิบเอ็ดดูออนไลน์แอป oneD.
ถ้ามันคือรักทำไมต้องมี คำถามจนได้สบตาของเธอคู่นั้นก็ทำให้ฉันได้เชื่อในคำว่ารักอีกครั้ง ให้ชีวิตฉันมีความหวังเพราะเธอ